ครับกลับมา จับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel คือรักเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอ้ย เป็นยังไงบ้างครับผมว่าก็ถือว่าสุดยอดนะเราก็เก่ง28นะ แต่จริงๆแล้วเลขระหว่าง26กับ28เนี่ย6เนี่ยมันเป็นตัวเหมิดวันอยู่แล้วเมื่อวานท่านใดที่เรียนรู้ไปนี่เข้าใจเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเมื่อวานนี่น้ำคืออะไรเหมิดวันคืออะไรจัดใส่เลยแต่เราก็ไปเต็ง28นะเมื่อวานเต็ง28เต็มๆ28ก็มานะ <laughs> โอ้ยผู้นำตลอดกาล <laughs> 28ก็มานะมันไปอยู่นู่นโอ้โหทำให้เราไม่ได้ตังค์นะ28 28ก็มานะครับดวงดาวนี่เขาถือว่าสุดยอดในวิชาจริงครับแต่ว่าเขาสลับกันไปสลับกันมาในเรื่องของ รัฐบาลนะแต่ว่าท่านใดก็ตามที่ไม่ได้ไปอยู่ในช่องรัฐบาลมากไปฮานอยก็เมื่อวานตีกลับเลย 3-4 รับเต็มเต็มท่านได้ที่ฟังใน Ecotive Channel นะก็จัดเต็มเลย 3-4 ก็รับเต็มเลยนะครับแล้วก็พัก นะก็พักนะและแถม 00 ยังตามไปลาวอีกนะ <laughs> ไปหลอกหลอน <laughs> นะก็ถือว่าสุดยอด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 นะ2เนี่ยผมก็เต็ง28ให้ท่านนั่นแหละแต่เข้าไปวิเคราะห์เมื่อวานก็จัดอยู่แล้วว่ามี26 28แต่เราไปเต็ง28นะครับก็หลักการที่เราใช้ในการวิเคราะห์นี้ถือว่าสุดยอดนะบางทีง่ายๆนะครับเมื่อวานท่านเอาลัคนาราศีครับราศีกุมใช่ไหมราศีกุมดาวประจำราศีเขาคือเลขอะไร864ใช่ไหมครับก็อยู่864มาทั้ง8มาทั้ง4นะครับมาทั้ง8มาทั้ง4มาทั้ง6มาครบ3ตัวนะท่านประมาทไม่ได้นะครับมาครบ3ตัวเลยแต่ทีนี้ถ้าเอาวันเอาอะไรไปใส่นี่ครบเลยครับเนี่ยโอ้โหโฟคลิกเมื่อวานนี้เกือบไปนะเกือบไปเลยถ้าเกิดว่ามันมาอยู่ใน ช่วงคือ8มันขยับมาอยู่ตรง2อะครับ8ขยับมาอยู่ตรง2อะ2ขยับไปอยู่ข้างหน้าติด4อะครับนั่นแหละคือเรียบร้อยเลยเขาเรียกว่า4ตัวโฟคลิกแตกเลยเมื่อวานเพราะว่ามันมี6อยู่ด้วยไง6มันเมิดวันอยู่แล้วถูกไหม6มันเมิดวันอยู่แล้วอันนี้คือสุดยอดวิชานะที่ท่านได้เรียนไปนี่ถือว่าสุดยอดมากท่านใดอยากจะไปจิบกาแฟนะก็รีบๆเลยนะครับ12ท่านเท่านั้นเองนะหรือจะได้กำหนดวันเอาวันเสาร์อาทิตย์แหละวันสบายๆนะคนต่างจังหวัดก็จะได้มาได้มาที่กรุงเทพเอาปริมณฑลก็พอนะ <laughs> คุณฟ้านี่อยู่ที่ไหนก็โอ้โหแกนี่สุดยอดจริงๆนะขอบคุณน้ำใจมากๆเลยนะอดจะเอา หน่อไม้ส้มมาฝากนะแกงใส่ไก่นี่อร่อยมากแล้วก็ขอบคุณที่เอาชาอุหลงมาฝากนะขอบคุณมากๆนะ ครับนี่คือในเรื่องของ AHi Channel คือรักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์มาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยนะครับอันนี้เรื่องจริงครับ นะมีท่านใดบางทีก็ไปแบบไม่มีอะไรเลยครับไปแบบที่เรียนไปแล้วง่ายๆนะครับเอาก็เรียกว่า เลขราศีใช่ไหมเลขราศีมาใส่เลย864อย่างเงี้ยแล้วก็เอาเลขนามเอาเลขเมิดมายิงปุ๊บจบเรียบร้อยเลยเมื่อวานนี้โอ้โหรับทั้ง ไปเบิกเงินที่ธกส.ด้วยแล้วก็บอกแล้วว่า VR มันชอบมาออมสินก็ไปเบิกเงินที่ออมสินด้วยเมื่อวานนี้นะแล้วมาเบิกรัฐบาลเหนื่อยหน่อย <laughs> จุน <laughs> แต่ว่าเราก็เต็ง28นะรัฐบาลเต็ง28ไม่เป็นไรเราไปรับของขวัญที่ฮานอยฮอนสปาดานาง34รับเต็มนะ34รับเต็มแล้วก็ถือว่าสุดยอดนะ4ตัวเกือบแตกโดยวันใน4ตัวโฟกัสเล็กนี่ถือว่าสุดยอดนะอ่ะอันนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในเรื่องของตำแหน่งดวงดาวต่างๆให้ท่านได้รับรู้ให้ท่านได้รับทราบนะก็ถือว่าเป็นแนวทางในการที่เราจะเรียนรู้ในการหาเงินจากดวงดาวเพราะว่าช่องเรานี่เน้นอยู่แล้วว่าเป็นการหาเงินจากดวงดาวนะ เป็นการหาเงินจากดวงดาวไม่ใช่มาดูดวงนะแต่ว่าเป็นการหาเงินจากดวงดาวแต่วิชาเราก็ใช้วิชาโหราศาสตร์ในการหาเงินจากดวงดาวเพราะการที่เราจะหาเงินจากดวงดาวได้เนี่ยเราดูดวงมาเยอะแล้ว <laughs> ดูดวงมาเยอะแล้วดูมาทุกอาจารย์แล้วแพงแค่ไหนเราก็ดูใช่ไหมทีนี้เรามาดูดาวบ้างดูดาวว่ามันชัดๆจัดๆทำให้เราได้ตังค์บ้าง นะอันนี้คือหลักการหาเงินจากดวงดาวนะผมก็จะเน้นย้ำตรงนี้แหละและวิธีการของผมก็คือเอามาจากวิชาโหราศาสตร์นะไม่ว่าเรื่องมันอัศจรรย์นะในเรื่องของอย่างเรื่อง ราศีอย่างเงี้ยในเรื่องของที่ผมบอกว่า password ใช่ไหม password อ่ะ password ของราศีแล้วก็เรื่องของ password ของราศีด้วยแล้ว PIN ของราศีอะไรเงี้ยเพราะอันเนี้ยคือเราสอนท่านเป็นลักษณะ นิ่งเลยนิ่งเลยแล้วก็ดาวเจ้าฤกษ์นะไหมดาวเจ้าฤกษ์ดาวเจ้าฤกษ์นี่ก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวาน6กับ8ใช่ไหมดาวเจ้าฤกษ์ก็6กับ8นะครับ6กับ8เราไปเต็ง8แค่นั้นเอง6กับ8นะ6กับ8นะดาวเจ้าฤกษ์เมื่อวานนี่ถือว่าสุดยอดมากนี่คือเป็นวิชาที่มาจากโหราศาสตร์ทั้งนั้นแต่นี่เราเรียนรู้เพื่อที่จะเรียนรู้เข้าใจดาวและก็หาเงินจากดวงดาวไงเราไม่ได้เรียนรู้เพื่อไปพยากรณ์เพื่อไปพยากรณ์นี่ผมว่าให้เป็นหน้าที่ของผู้เชี่ยวชาญนะเราก็เชี่ยวชาญนะแต่ว่าเราเน้นว่าพยากรณ์ตัวเลขเพื่อให้ได้ตังค์ไงเป็นแนวทางของเราแต่ว่าอันนี้ผมก็มาสอนท่านนะแต่ถ้าใครอยากจะดูดวงว่าเอ๊ะดวงเราทำไมมันนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาก็ดูได้ดูได้ดูได้12ท่านเนี่ยไปแล้วผมดูดวงให้ปรับดวงดูดวงปรับดวงการดูดวงมันจะมีหนึ่งการขับดวงนะก็เรียกขับดวงแล้วก็ปรับดวงปรับดวงเราไม่ใช่ไปแก้ไขดวงนะคือปรับเหมือนกับปรับทิศทางปรับ พฤติกรรมปรับอะไรของเราต่างๆให้มันเข้ากับดวงเราเพื่อให้เข้ากับแถบของจักรวาลนะครับแล้วเราจะได้ประสบความสำเร็จได้ดูดวงต้องดูแบบนี้นะผมว่านะดูดวงต้องดูแบบนี้ทีนี้การ ดูดวงแม่นหรืออะไรต่างๆนานาทุกอาจารย์เขาก็ดูแม่นอยู่แล้วทุกคนน่ะที่เรียนรู้มาเขาก็ดูแม่นทุกคนแหละนะดูแม่นทุกคนแหละแต่ว่าเมื่อดูแล้วเราจะเอาวิถีของเราให้เข้าสอดคล้องกับวิถีดวงเรายังไงเพื่อให้มันเป็นไปแนวเดียวทางแนวทางเดียวกันเพื่อความสำเร็จของชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะบางทีอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเหมือนที่ท่านเรียนจากผมเนี่ยบางคนก็โอ้โหเซนแรงนะจับปุ๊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 บได้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้เลยบางคนก็เซนแรงแต่ด้วยมาจากหลักวิชานี่แหละไม่ในหายไปไหนใน4คัมภีร์รวยนะครับถือว่าสุดยอดมากนะไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ดวงทักษะมหาพูดคัมภีร์ไทยภาคีตีจักรดวง35ภูมิตาทิพย์2ดาว12เบส แล้วก็12เบสนะ12เบสนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเมื่อวาน12เบสทำงานตลอดนะทำงานตลอดถ้าไม่ต้องไปยึดอะไรครับท่านหาแนวทางจากดวงดาวนี่ท่านเอาเรียนง่ายๆเอาเรียนแค่เบสเนี่ยท่านก็หาเงินได้ทั้งวันแล้วจริงครับหาเงินได้ทั้งวันรับประกันได้ด้วยรับประกันด้วยนะครับรับประกันด้วยหาเงินได้ทั้งวันท่านเรียนแค่เบสอย่างเดียวเอาวิชาเบสอย่างเดียวใครจะเรียนวิชาเบสอย่างเดียวก็แจ้งมานะวันนี้มีเรียนด้วย 11 โมงนะครับ 11 โมงนะวันนี้นะ วันนี้ 11 โมงมีเรียนถ้าอยากเรียนก็แจ้งมาเลยนะครับเรียนเบสตัวเดียวเนี่ยท่านเอาไปหาเงินได้เลยจริงๆสุดยอดจริงๆเบสเนี่ยเรียนมาเลยนะครับสมัครมาเลยนะผมรับแค่3ท่านนะเบสเนี่ยวันนี้เรียนเต็มๆเลยนะครับใครอยากได้เบสอยากได้เงินกับเบสเนี่ยต้องเรียนนะครับตามนั้นเลยนะครับอ้าวว่าไปตามนี้นะวันนี้วันครูวันสบายวันแสวงหาความรู้ก็เลยเปิดให้ท่านได้เรียนวันนี้นะเปิดให้ท่านได้เรียนนะวันนี้นะแค่3ท่านนะอันนี้เรียนจริงจังนะ เรียนจริงจังส่วนเรียนธรรมดาเรียนฟังบ้างไม่ฟังบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวว่าวันนี้ถ้าบ่าย 2ว่างก็จะเข้าไปวิเคราะห์ให้ฟังนะวิเคราะห์ให้ฟังวิเคราะห์ว่ารัฐบาลทำไมมันออก26แล้วก็วิเคราะห์ของรอบหน้าด้วยอย่างเมื่อวานนี้ผมเอาตัววิเคราะห์มาให้ท่านดูนะเอาสถิติเอาวิเคราะห์มาให้ท่านดูก็ท่านจะเห็นนะเห็นแนวทางเดี๋ยวผมทำไว้แล้วผมจะเข้าไปวิเคราะห์ให้ท่านดูวิเคราะห์ก่อนเลยครับ N3 ด้วยเขาขาย N3 แล้วนะตอนนี้ N3 แล้วมี L6 N3 ด้วยโอ้ย N เดียวก็เหนื่อย <laughs> L6 นี่ก็เดือดแล้วจะมา N3 อีกนะเนี่ยเขามี N3 แล้วนะท่านสามารถซื้อ N3 ได้นะซื้อแบบไม่อั้นด้วยนะไม่ต้องกลัวเลขอั้นด้วยนะซื้อ N3 ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวบ่าย 2 บ่าย 2 บ่าย 2เรียนจบ เรียนจบแล้ว 11 โมงเรียนจบใช่ไหมบ่าย 2เดี๋ยวผมเข้าไปวิเคราะห์ N3 ด้วย L6 ด้วยนะโอ้สุดยอดมากสุดยอดมากวิชาเรานี่ถือว่าสุดยอดวันนี้คุณครูแสวงหาความรู้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนะ แล้วก็ปัญญานังรัตนังปัญญานังนรานังรัตนังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาก็นำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะศึกษาเรียนรู้ดูจังหวะกะเป็นนะถือว่าเป็นแนวโน้มในการที่หาเงินจากดวงดาวได้อย่างแท้จริงนะคัมภีร์รวยปี68นะคัมภีร์รวยปี68นะแจกฟรีสำหรับท่านที่สั่งหนังสือคัมภีร์รวย968แล้วก็แจกฟรีสำหรับท่านที่เรียนแจกฟรีสำหรับท่านที่สมัครเรียนแจกฟรีสำหรับท่านที่ เป็นสมาชิกของช่องเรา <laughs> ผมทำมาละเอียดแล้วเราจะแจกไปด้านปีเนี่ยคัมภีร์รวย58นะ คัมภีร์รวย58สุดยอดอยู่แล้วนะแต่ว่าคัมภีร์รวย98ท่านต้องสั่งนะท่านสั่งคัมภีร์รวย98ท่านจะได้ผมไม่อยากใช้คำว่าฟรีนะได้ครูลงโทษนะครูลงโทษไม่อยากใช้คำว่าฟรีเอาเรียกว่าเป็นของสัมมนาคุณแล้วกันของสัมมนาคุณแล้วกันของสัมมนาคุณของสัมมนาคุณนะประมาณนั้นกันท่านสั่งหนังสือคัมภีร์รวย98ได้สัมมนาคุณนะคัมภีร์รวย568เต็มปีสุดยอดนะนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะว่านไปตามนั้นนะอ้าวก็ขั้นใดสมัครเรียนก็เหมือนกันนะ06428810 11 โมงนี้นะ3ท่านนะ3ท่านนะครับ3ท่านรับแค่3ท่านนะครับ3ท่านนะน่าจะมีอยู่แล้วน่าจะมีอยู่ละ2หรือเปล่าน่าจะมีอยู่ละ2หรือเปล่าเหลือแค่ท่านเดียวนะครับรับเต็มอัตราศึก <laughs> รับเต็มอัตราศึกฝึกวิชาเพื่อหาเงินจากดวงดาวนะตามนี้นะครับเอาว่านไปตามนั้นเลยวันนี้เป็นครูวันสบายๆอยู่แล้วท่านไม่ต้องมีคิดอะไรมากมายนะเอากลับมาดูวันครูวันนี้เลยนะเอาวันครูวันนี้ก่อนสายรีเลทก่อนนะที่จริงแล้วเมื่อวานนะถ้าเรามองจากดวงดาวนะเดี๋ยวผมเอาดวงดาวมาวิเคราะห์ดูแต่ว่าเมื่อวานนี้ดวงดาวเราก็กะว่า1แต่ว่า1เนี่ยมุมป้านเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ที่จริงแล้วมุมป้านมันมี1ตัวเดียวเลยนะเมื่อวานเชื่อว่าถ้าว่า1ไม่มาไงเพราะว่าจริงๆ1มันเป็นมุมป้านด้วยเป็นอะไรนะเป็น VR ด้วยที่จริงแล้ว1ตามหลัก1น่าจะมาได้แต่ว่าบังเอิญว่า1อยู่ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มานะเมื่อวานนี้หายไปเลยนะไม่มีมานะไม่มีแต่ว่าเขาไปออกมาข้างล่างก่อนนะ919ไงครับใช่ไหม919อะไรข้างล่างก่อนเข้ามาก่อนอย่างนั้นแล้วถ้ามาอย่างนั้นแล้วปุ๊บเนี่ยพลังก็จะน้อยลงคือถ้ามาก่อนแล้วพลังจะน้อยลงเพราะฉะนั้นคือ VR เนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักในมุมของดาวเนี่ยเข้ามาแน่นอนอย่างที่ผมบอกแล้ว69อ่ะ69ท่านก็ยิงได้ไปยิงข้างล่างไงแต่ว่ามันก็มา6นั่นแหละครับมา6กับ9นะมุมนี้มาจริงๆนะเมื่อวานเนี่ยมุมตรงเนี้ย6กับ9นะ6ย้ายด้วยเมื่อวานเนี่ย6ย้าย6แรงด้วยนะ6ย้าย6แรงแล้วก็2อยู่กระดุมพระอยู่แล้ว2มันชัดเจนอยู่แล้วเมื่อวานนี้แต่ว่าเราจัด28เนี่ยเราไม่ได้จัด2ที่จริงแล้วท่านจัด28 26 29เงี้ยโอเคเลยนะเมื่อวานนี้จัดเน้นไปที่28นะครับเราเน้นไปที่28ด้วยแล้วผมบอกว่าเวลาตอนเขาไปวิเคราะห์ผมบอกให้เอา9มาเสียบนะเอา9กับ5ใช่ไหม9มันตัดไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหมก็มีทั้งหมดมันก็ถ้า9ไม่ตัดไม่ได้มันมีทั้งหมด ฝั่งนี้มันก็มีแค่กี่ชุดอะ4ฝั่งนี้มี4 8รวมแล้วมันก็คือ4 4 4ก็คือเอา9มายิงกัน4 4เป็น8ชุดอะ8ชุดอะครับเข้า9เข้า9 2 6เลยนะเข้า9 2 6เลยนะคือถ้า9มันตัดไม่ได้อยู่แล้วไงที่ผมบอก9มันตัดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมที่เมื่อวานนี้ที่เข้าไปวิเคราะห์กันอ่ะ9มันตัดไม่ได้อยู่แล้วก็ว่าไปตามนั้น9มันตัดไม่ได้อยู่แล้วก็ว่าตามนั้นนะเมื่อวานว่าตามนี้เดี๋ยวโทรกลับนะครับ9 9 9มันตัดไม่ได้นะ9 9มันตัดไม่ได้ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะลักษณะอย่างนี้ด้วยก็ลักษณะอย่างเมื่อวานก็วานไปตามนั้นอ้าววันนี้มาดูสายรีเลทมันเจอ2นะวันนี้นะ262 129อย่างนี้ก็ได้นะถ้าก็จ่ายอย่างนี้ก็ได้262 129ลูกสาวมาอีกแล้วโชว์ตัวโชว์ตัวนะลูกสาวโชว์ตัวนะเนี่ยลูกสาวโชว์ตัวเลยจัดเลยโชว์ตัวเต็มๆเลยนะครับอะไรอย่างนี้นะ โชว์ตัวเต็มๆมาเต็มๆวันนี้จัดไปตามนี้เลยนะเอาว่าไปตามนี้วันครูนี่ผมเอาอันนี้ขึ้นที่เดียวกันเลยนะไม่ต้องไปหลายต่อนะเอาสายเจาะไม่ท่านเลยวันครูนะวันครูสายเจาะมันก็เจาะไว้ใน5725แล้วก็47ครับ523แล้วก็347นะ7กับ2ทำอะไรได้เงินไหน7กับ2ทำอะไรได้ตังค์นะตัว LOD ก็780ก็เจอ7อยู่แล้วครับก็7กับ2ทำอะไรตังค์วันนี้ขุนโจรใหญ่มหาศาลจะมาหรือเปล่าแค่นี้เองมาก็27เลยนะจัดไปเลยนะครับนี่สายวิเคราะห์เจาะจากระบบตามนี้นะครับสายวิเคราะห์เจาะจากระบบวันนี้เดี๋ยวผมเอาขึ้น Executive Channel มาไว้ตรงนี้ที่เดียวเลยนะขออนุญาตท่านนะอันนี้คือสายวิเคราะห์เจาะจากระบบ6 6นี่เป็นดาวเจริญครับ6ตัวเดียวเลยนะเป็นดาวเจริญจะมา2676ไหมแล้วก็ได้เนี่ยก็2676นะก็ตามนี้ได้เลย2676 16อย่างเงี้ยทำได้หมดนะก็จัดไปตามนี้นะวิเคราะห์เจาะจากระบบก็จัดไว้75 25 74 24นี่คือตามระบบเลยนะครับแล้วก็523แล้วก็751แล้วก็ตามวิเคราะห์ตามนี้เอาอาจารย์บางเอ็ดยางขอแน่ขอแน่นี่เอามาขอไปขอไปขอมาขอมาขอไปขอไปนะครับ ขอมาขอมาขอไปขอไปนะครับนี่เรามาสดๆนะหน้าตาจะดำไปหน่อยไม่เป็นไรนะ <laughs> คอยเลขมาเลยกัน <laughs> เอาตามนี้เลยกันนะนี่สายวิเคราะห์เจาะจากระบบนะอ้าวไปดูสาย นี้เลยครับสายนี้เลยสายแบ่งกลุ่มดาวเลยนะผมเอามาให้ท่านแบ่งกลุ่มดาวนะเมื่อวานนี้ผมเน้นอยู่แล้วใน Executive Channel 3 4 เต็มๆเลยนะวันนี้แบ่งกลุ่มดาวก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่า2เขาขยับนะครับ2นี่เขาจะย้ายตอนประมาณสัก 5:31 น.นะ 17:31 น.จันทร์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะเพราะฉะนั้นตรงนี้กลุ่มดาวผมได้จัดไว้ตั้งแต่ 6:30 น.เป็นต้นไปส่วน 5:30 น.หรือหลังก่อน 5:30 น.เนี่ยดาวจันทร์ยังไม่ย้ายเพราะนั้นจันทร์จะอยู่อย่างอีกกลุ่มจันทร์จะไปอยู่อีกกลุ่มเดียวเมื่อวานท่านก็ไปย้อนดูเมื่อวานได้แต่อันนี้ผมเอาตอน6 ทุ่ม 6:30 น.มาเพราะว่าจันทร์ย้ายตอน7 โมงจันทร์ย้ายจากราศีมีนตอน 17:31 น.นะ31 นาทีนะผมนั้นก็เลยผมก็ย้ายกลุ่มมาด้วยกันเลยฝั่งนี้ก็มี7 3 4 2 2ก็ยึดไปสิครับถ้ายึดเอา2เนี่ย2ก็7อยู่ฝั่งนี้หมดเลยก็ได้7 3 7 4 7 2 3 2 4 2ก็อยู่แค่นี้ครับนะก็อยู่แค่นี้จริงๆนะท่านไปดูเบสด้วยนะดูเบสด้วยเจออะไรก็จัดตามนั้นเลยนะเบสมีอะไรเนี่ยเบสมี58 26 58 26มันเจอ2ฝั่งนี้อย่างเดียวนะครับเจอ2ฝั่งนี้ฝั่งเดียวท่านก็ยึด2ไปสิครับก็7 2 3 2 4 2ก็ยึดไปตรงนี้ได้เพราะเบสมันเจอ2เนี่ยวันนี้ฟอกเป็น3ก็จัด3 2เลยเต็มๆฟอกเป็น3อะครับก็จัด3 2เลยเต็มๆมาหรือเปล่าไม่รู้ 3 2 4 3 2จัดไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะมันเจอทางนี้7ก็เจอฝั่งนี้นะ7เจอฝั่งนี้ถ้าเอาฟอกกันยิงก็7ก็3 7นะประมาณนั้นแต่ว่าตรงนี้มันเจอนี่นะครับนี่วิเคราะห์ให้ฟังนะ วิเคราะห์ให้ฟังตามกลุ่มดาวแต่กลุ่มนี้ก็มาตามนี้กลุ่มนี้ก็ย้ายตามนี้เลยครับกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ก็ได้ตามนี้เลยครับกลุ่มนี้ก็8 0 5 9 1 6 8 0 5 9 1 6ไม่เจออะไรเลยนะแต่ว่าท่านไปดูเบสอะเบส5826 5826นั่นเจอ58นะครับถ้าเจอ58นะครับ58 56อะครับ86 58 56 86อยู่แค่นี้ฝั่งนี้อยู่แค่นี้ถ้าเขาจะมาแค่นี้ครับท่านเอา3มายิงเอา1มาใส่เอา3มายิงเอา1มาใส่แล้วก็จบเลยครับประมาณนั้นนะนี่วิเคราะห์ตามแบ่งกลุ่มดาวเนี่ยถ้าท่านอยากได้แบ่งกลุ่มดาวแบบนี้ท่านก็ไป Executive Channel นะมีให้ ติดตามทุกวันแหละมีติดตามทุกวันแหละเลโกติฟ Channel นะเลโกติฟ Channel เอาใบนี้ท่านก็แคปไปเนี่ยใบเนี่ยใบนี้แคปไปเลยนะใบนี้แคปไปเลยเผื่อผมไม่ได้ส่งให้ไม่ทันอะไรแล้วแต่ท่านแคปไปดูนะครับใบนี้แหละที่ส่งให้ท่านทุกวันทุกวันใบเขียวเนี่ยใบเขียวเหนียวซับเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆใบนี้ได้ทุกวันนะได้ทุกวันแต่ท่านต้องดูเป็นนิดหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้เข้าไปสอนนะวันนี้เข้าไปสอนนะต้องดูเป็นนิดหนึ่งบางคนบอกโอ้อาจารย์มันลายตาก็ใช่ท่านไม่ได้เรียนท่านไม่รู้แต่ท่านเรียนแล้วท่านจะรู้นะที่จริงมันท่านไม่ลายตาหรอกตัวไหนที่เน้นผมก็จุดให้ท่านแล้วประมาณนั้นเอาไปดู 18 นาฬิกาครับ17 นาฬิกา 30 นาทีผมวางดาวไว้แบบนี้นะครับจะมาตามที่ผมวางหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับเนี่ยตามนี้เลยเดี๋ยวผมขยับผมนิดหนึ่งนะขยับผมให้ท่านได้นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขยับขึ้นมานิดนึงให้ท่านได้เห็นนิดนึงเนี่ยนะครับเอาประมาณนี้ขยับออกจากตัวนี้นิดนึง ถ้าไม่ขยับแล้วท่านก็จะไม่เห็น ดวงดาวนะครับอ้าวรอบ17นี่มันเมิด2กับ7นะครับเมิด2กับ7ถ้าก็จัด2 1 2 6 2 9 7 1 7 6 7 9ก็ได้นะจัดตามเงี้ยแต่ว่าถ้าเอาตามที่ผมจัดไว้ก็คือ5 7 2 5แล้วก็4 7ครับ5 2 3แล้วก็4 3 4 7อันนี้คือวิเคราะห์เลย7กับ1 2ทำเราได้ตังค์อยู่แล้ววันนี้ใช่ไหมอันนี้รอบ17นาฬิกานะอาจจะข้ามรอบได้นะแต่ถ้าต้องดูดีด้วยสายดาวเนี่ย เราเจอ7ครับรอบ17นาฬิกาสายดาวเราเจอ7พอเจอ7ปุ๊บไม่มีอะไรมี7 4 3แต่ว่าถ้าก่อน5โมงมันมี2มาแทรกอยู่นะก็เลยเอ้ยถ้าก่อนอันนี้หมายถึงว่าก่อน5โมงไม่มี2ถ้าอันนี้แต่ถ้าหลัง6โมงไปเนี่ยหลัง6โมงไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะมี2เข้ามาแทรกครับนะตรง7 3 4เนี่ยจะมี2เข้ามาแทรกนะตัวเนี้ยจะมี2เข้ามาแทรกนี่หลัง6โมงนะถ้าก่อน6โมงปุ๊บเนี่ยจะไม่มี2แต่ถ้าหลัง6โมงไปแล้วจะมี2มาแทรกผมก็เลยวาง4 7 3 4 7 1ถ้าหลัง4โมงถ้าก็ใส่2ไปตรงนี้ก็ได้นะครับไม่เอา1ก็ได้เอา2ก็ได้นะ2 3 4 7อย่างเงี้ยว่าตามนี้เลยก็แทรก2เข้ามาหน่อยหลัง6โมงนะหลัง6โมงแทรก2เข้ามาตามนี้ครับเนี่ยตามนี้เป็นกลุ่มดาวได้ตามนี้นะอันนี้รอบ17นาฬิกานะไปดูรอบ18นาฬิกาครับเนี่ยพอรอบ18นาฬิกาเนี่ยรอบ18นาฬิกาผมทำให้อยู่แล้วรอบ18นาฬิกานี่มาอยู่แล้วก็คือแบ่งกลุ่มดาวตามนี้นะผมก็จัดไว้ตามนี้5 7 2 5แล้วก็4 7แล้วก็3 4 7แล้วก็5 2 3อันนี้คือรอบ17นาฬิกานะแล้วไปดูสายดาวเราเจอ1ครับเจอ1ก็มี1 9 8 0 6 5อันนี้คือ6ตัววินเยอะแต่ว่าผมเอามาคัดให้เหลือ0 8 1 5 4 ตัววิน8 5 1เนี่ยตัววินแล้วก็15ครับตามนี้แล้วจัด41ด้วยนะตามนี้คือรอบ18นาฬิกาครึ่งนะครับรอบ18นาฬิกาครึ่งไปดูรอบ19ครับรอบ19ก็จัดไว้เหมือนเดิมนั่นแหละครับสายดาวก็จัดไว้เหมือนเดิม5 7 2 5แล้วก็4 7 3 4 7แล้วก็5 2 3เหมือนเดิมจัดเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าในกลุ่มดาวมันอยู่ลักษณะอย่างนี้เลยแต่ท่านดู LOD ด้วยนะ LOD มันมี461เพราะฉะนั้น4611มันจะมีตัวอิทธิพลนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านจะเอา147ก็ได้123นี้ก็ได้นะเพราะว่า1มันมีอิทธิพลมากกว่าไงเพราะว่า LOD นี่สำคัญแต่ว่าที่ผมวาง4ตัวนี้มันมีเจอ4ตรงนี้อยู่แล้วในเรื่องของ นะ LD ไง347ไงแล้วก็47นะก็วางตาม LD อยู่แล้วครับผมนะอันนี้คือรอบ19นาฬิกาใช่ไหมรอบ19นาฬิกาไม่มีเหมือนนะไม่มีเหมือนนะครับสายดาวรอบ19นาฬิกาเราก็เจอ1นะเจอ1เหมือนกันครับเจอ1ก็มี4151แล้วก็051วางไว้0951ครับวางตามนี้เลยนะครับเราเจอตามนี้นะก็เจอตามนี้เลยครับนะก็810 659นี่เยอะ6ตัววินนะแต่ถ้าเอาคัดมาแล้วผมเหลือแค่0951แล้วก็051แล้วก็51ครับจัดตามนี้แล้วก็41ด้วยนะอันนี้คือรอบ19นาฬิกาว่าไปตามนั้นแต่ทุกอย่างมันจะข้ามรอบได้นะอันนี้คือ Executive Channel นะที่ผมเอามาขึ้นในวันนี้ถือว่าวันครูวันนี้ท่านได้เรียนรู้ไปด้วยกันท่านจะได้นำ ความรู้ตรงนี้ไปใช้เกิดประโยชน์หาเงินจากดวงดาวให้ได้ด้วยวิธีของเขาแต่ถ้าการแบ่งกลุ่มดาวได้ท่านได้เงินทุกวันแบ่งได้ได้เงินทุกวันถ้าเมื่อไหร่เราแบ่งได้ชัดๆจัดๆนะมันน้อยชัดๆจัดๆอย่างเมื่อวานมัน3 4ตัวเดียวในจัดเลยอย่างเงี้ยต้องมีเวลาจัดนะก็เรียกต้องมีห่วงช่วงเวลาจัดต้องมีห่วงช่วงเวลาจัดเพราะนั้นโฟกัสนี่สำคัญนะสมาชิกในโฟกัส12ท่านที่ผมจะรับเนี่ยก็สมัครไปจิบกาแฟได้นะ0642688100นะ add ไลน์ก็บ้านหมอดู198นะครับบ้านหมอดู198 add ไลน์ไปแล้วก็ทักไปนะครับเอาวันนี้ขอให้ทุกท่านวันครูนึกถึงครูและก็นึกถึงครูไหว้ครูอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านมีครูบาอาจารย์ตรงไหนก็นึกถึงครูบาอาจารย์วันนี้วันพระด้วยนะวันออกพรรษาด้วยเป็นวันสำคัญด้วยวันพรุ่งนี้ก็ตักบาตรเทโวโรหณะเป็นวันทำบุญทั้งนั้นเลยสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันและนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะครับข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านจะเป็นอย่างนั้นอยากรวยต้องรวยข้างในก่อนอยากประสบความสำเร็จต้องประสบความสำเร็จภายในก่อนอยากมีโชคมีลาภภายในท่านต้องมีโชคมีลาภก่อนแล้วมันจะทำให้ภายนอกท่านมีโชคมีลาภได้ความสำเร็จเกิดขึ้นจากใจใจเป็นสิ่งที่นำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่ที่สุดคือใจเพราะฉะนั้นใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นนายสำเร็จแล้วด้วยใจให้พาท่านประสบความสำเร็จได้ขอให้ใจมีความสุขเมื่อใจมีความสุขแล้วขอให้ยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ